นี่ยายจิ๋วกสิมาตัดหญ้าออกจากนาเด้อค่ะเพื่อนๆค่ะ ต้องเร่งตัดหญ้าพี่น้อง เพราะว่าตอนนี้ กำลังงามงามบ่หลายก็เลย พยายามสิตัดเอาเองนะจ้า ตอนนี้ยังเป็นหญ้าทิ้งอยู่ค่ะหญ้าให้วัวยังไม่เกิด ยังไม่ยาวพอนะคะเนาะ ค่ะ ว่างกับมาซอยเด้อ ไปจ้า
ก่อนจะลงมือตัดหญ้าเฮาก็สิมา safety กันจักหน่อยค่ะเพื่อนๆค่ะ เอาผ้ามาคลุมหัวให้เรียบร้อย ป้องกันเศษดินเศษหญ้าเวลาเฮาตัดกระเด็นกระดอนขาดบ่ได้เนาะค่ะ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือแว่นตากันดินกระเด็นเข้าตากันหญ้ากระเด็นเข้าตา อันตรายคือกันเด้เนาะค่ะเพื่อนๆค่ะ ถ้าเจอหญ้าแข็งๆดินแข็งๆอาจจะมีอันตรายต่อดวงตาเฮาก็ได้ยายจิ๋วก็เพิ่งไปเปลี่ยนใบแล้วก็ซ่อมมาใหม่บ่ทันได้ลองเครื่องดอกค่ะเพื่อนๆค่ะ เป็นใบพัด แบบนี้สิตัดแบบบ่เอาหญ้าจ้ามันสิเฮ็ดให้รวดเร็วอ่า แต่ถ้าเอาหญ้ายายจิ๋วก็จะเปลี่ยนเป็นใบกลมๆค่ะ เติมน้ำมันก่อนพี่น้อง เดี๋ยวเฮามาลองเช็ค เครื่องอยู่หน้างานเฮาเลยค่ะ ว่าเป็นจั่งใดก็ ต้องปรับเข้ากันจักหน่อยบ่รู้ว่าช่างเพิ่นปรับหยังให้แหน่เนาะจ้าเนาะก็คือช่างเพิ่นก็จะมีอ่า ความรู้ด้านเครื่อง ตัดหญ้ากว่ายายจิ๋วยายจิ๋วก็อ่าเช็คเบิ่งแล้ว อ่าสตาร์ทติดโอเค แต่ว่ากำลังที่เร่ง ก็บ่แรงส่ำเก่าจ้าเพื่อนๆ อืมผ่อนบ่ค่อยได้เพราะว่าตอนนั้นยายจิ๋วฟ้าวก็เลยบ่ทันได้เช็คด้วยตัวเองเนาะจ้าแต่ก็โอเคอยู่นะคะแล้ว ลองเร่งเครื่องเบิ่ง อ่าโอเค ไปได้อยู่ดอกจ้าเพื่อนๆจ้ามื้อนี้ ค่ะไปจ้าไปตัดหญ้าซอยยายจิ๋วจ้า ยายจิ๋วก็จะเดิน อ่าตามคันแท่ไปสองรอบเนาะค่ะ ตัดไปให้สุดคันแทนา แล้วก็สิเดินย้อนกลับมาไร่นี่ก็จะเป็นไร่สุดท้ายแล้ว จะเป็นคันแดนกันก็จะมีคันนาเป็นคันใหญ่จักหน่อยพี่น้อง
เสร็จแล้วจ้าทุกคน หน้านี้แล้วแล้ว เหลืออยู่นะแม่เนาะจ้า นี่บริเวณใกล้ๆกัน ตอนนี้แดดประมาณห้าโมงจ้าห้าโมงแลงแดดจ้าเลยค่ะเพื่อนๆค่ะมื้อนี้ นี่ของน้า ที่อยู่ใกล้ๆกันก็ตัดเรียบร้อยแล้วค่ะ เวลาเดินลัดเลาะ ดูน้ำในนาจะได้ไม่ อ่า จะได้ไม่รกเนาะจ้าเนาะ จะได้มีความปลอดภัยเลี้ยวเห็นอหย่างชัดๆ <laughs> เลี้ยวเห็นน้ำหัวพี่น้องเลี้ยวเห็นน้ำหัว นี่ค่ะ ยายจิวตัดหญ้าเสร็จแล้วนะนานี้ถ้าเมื่อวานฝนไม่ตกก็จะเสร็จแล้วค่ะ บรรยากาศบ้านเฮาพี่น้อง
ตัดหญ้าแล้วก็เตรียมตัวกลับบ้านไปพักผ่อนเลยค่ะ ฝากไว้ส่ำนี้เด้อจ้า ขอบคุณที่รับชมจ้า